สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาจ้า อ่อมปูค่ะกะทอดปลาค่ะ ที่ใส่จานนี้ ใส่ถ้วยแล้วสาวตั้งสาวสาตั้งกล้องแล้วมองบ่เห็นอ่อมปูเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมา ก็มีข้าวเหนียวข้าวก่ำนะคะ ข้าวก่ำข้าวเหนียว มาจ้า ง่ายๆค่ะมื้อนี้ตอนเช้าๆอ่อมกับปู ใส่บวบใส่อ่า ตะไคร้ค่ะ มานะคะเพื่อนๆแต่เช้ากล้องมืดจ้ะ แต่กลางเว็นในกล้องชัดอยู่แต่เช้าเลยค่ะวันนี้ ตอนเช้าๆ อืม เนื้อปู ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง ฮ้อนห่วยๆพี่น้องตอนเช้าๆ แซ่บหลาย ใส่ผักชีลาวใส่บวบ ใส่บวบด้วยนะคะ อร่อย ปลาทอด ที่ใส่จานนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง <laughs> เทใส่ถ้วยแล้วพี่น้องจะบ่เห็น สาวๆก็บ่ทันได้มีเวลา หัดตั้งกล้องไล่ขวางเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ตั้งบ่ทันได้เป็นอยู่ ตั้งหลายเดือน มานะคะเพื่อนๆ อืม ไข่ไข่ปูไข่ไข่พี่น้อง ข้าวเหนียวก็ร้อนๆอะ ห่วยๆ อื้อหือ แซ่บมาก บวบ ใส่บวบนำ บวบหวานหวาน แซ่บหลาย อยู่ต่างแดนไผว่าบ่ได้กิน สาวสาได้กินอยู่เด้อค่ะ ใส่น้ำน้อยๆ สาวสาบ่มักน้ำหลายเด้อพี่น้อง อ่อมปู น้ำน้อยๆ อืม บรรยากาศ ค่ำกัน ค่ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้า ในคลิปนี้กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า สไตล์สาวสาก็แบบนี้มาแต่ใดจ้ะ อืม หยุดไม่ได้ มันมากค่ะ แต่ก็สิอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ากิน เอ่อ ข้าวเหนียวเยอะ ปูมีแต่เนื้อเด้พี่น้อง ปลาจะค่ำก่อน อืม ก็บ่เหลือหยังแล้วล่ะค่ะ แซ่บหลาย อืม มึงเด้อ ลูกโดด อืม มาเด้อจ้าพี่น้อง อืม อืม นก บินผ่าน เอาผ้ากระดาษเช็ดปากมันพี่น้อง ป๊าดแซ่บหลาย เอาละเด้อค่ะ พี่น้องสาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ อาจจะครึ้มหน่อยเด้อค่ะ เพราะสาวกล้องจะมืดเนี่ย เพราะว่าตอนเช้าอยู่ แล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวสาในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้อง